สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมออินดี้ Phurichy just talk นะคะ วันนี้มาดวง 12 ราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม 2564 ขออภัยที่มาช้า เดี๋ยวไปรุ้นนะว่าเป็นราศีอะไรนะคะ ราศีกันย์นะ อยากรู้ว่าวันที่เท่าไร เกิดวันที่เท่าไรไปดูในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะราศีกันย์ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวราศีกันย์นะคะ เปิดไพ่ให้เดือนสิงหาคมหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้ลมพัดแรงมากเลยนะเพื่อนๆ ถ้ามันมีเสียงอะไรไปบ้างก็แบบขออภัยนะคะ อยู่แบบโซนธรรมชาติมาก โอเค ราศีกันย์เดือนสิงหาเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่1จ้า 5ถ้วยเลยนะ ใบที่2ค่ะ ขอไพ่ออกมาตามความเป็นจริงนะคะ 9ถ้วย ใบที่3 4ดาบ ใบที่4 The Moon ใบที่5โอเค 8ไม้เท้า โอ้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 ยขออันเดียว เอาใหม่ ขออีกหนึ่งใบนะ ใบที่6ค่ะ 5ไม้เท้าและใต้กองสำรับเป็น ราชินีถือถ้วยเห็นไหมคะเนี่ย ขออนุญาตขยับหน่อยได้ไหมนิดนึง โอเคดีขึ้นปะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Power of Love ให้ก่อน ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ธีมหลักๆเดือนนี้ของชาวราศีกันย์เป็นยังไงบอกเราหน่อยสิ Ownership และขอคำแนะนำหนึ่งใบค่ะ คำแนะนำออกมาบอกว่าอะไร ออกมาบอกว่า Divine Order ว้าว เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อ่ะ จะได้เห็นหน้าไพ่นะ โอเค มาถึงชาวราศีกันย์นะคะ ต้องบอกชาวราศีกันย์ก่อนว่าไพ่ที่จับออกมาเป็นไพ่ตัวตนเนี่ย ได้ไพ่5ถ้วยเลย เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วกำลังจะเกิดขึ้นหรือว่า เกิดขึ้นณตอนนี้เลยที่คุณมาดูนะคะ มันมีความเสียใจนะคะ ดูชาวราศีกันย์เศร้าๆซึมๆนะ มีเกณฑ์บางคนอกหักผิดหวังเสียใจ เดือนนี้เป็นเดือนที่รู้สึกนึกถึงเรื่องเก่าๆ นึกถึงเรื่องที่เสียดายที่ไม่ได้ทำ นึกถึงเรื่องที่สูญเสียไปแล้วนะคะ หรือว่าย้อนนึกถึงวันเวลาเก่าๆ งานเก่า เรื่องราวเก่าๆ อะไรที่คุณไม่สามารถจะ control มันได้ ไม่สามารถจะ handle หรือไม่สามารถจะจัดการมันได้บางเรื่องมันมีเกณฑ์การสูญเสียเกิดขึ้นหรือการพรากจากนะคะทำให้ชาวราศีกันย์มีภาวะของความเศร้าๆนะคะ มีภาวะของความเบื่อเบื่อเกิดขึ้นนะตัวเองนะ แต่เราจะบอกว่า อยากจะบอกชาวราศีกันนะว่า เวลาเราอ่านไพ่อะเราอยากให้คุณดูหน้าไพ่นะคะ เนี่ยคุณร้องไห้อยู่ใช่ไหมคุณเสียใจนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องเสียใจก็จะดีไป แต่ถ้ามีเรื่องเสียใจอยู่อะ ถ้วยมันมีทั้งหมด5ถ้วยใช่ไหมมันล้มไป3ถ้วย แล้วถ้วยนี้คุณอาจจะจัดการมันไม่ได้ เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ใครบางคนที่เขาเดินออกจากชีวิตเรา เราจัดการเราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ แต่มันมี2ถ้วยรออยู่ค่ะ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องเป็นของคุณจริงๆ หรือว่ามันไม่ใช่เวลานี้อะแต่มันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีกัน หายใจลึกๆนะคะ ให้พลังงานดีๆกับตัวเองนะ เพราะว่าเรื่องของการงานของคุณดีมากๆ ชาวราศีกันจะมีโอกาสเกี่ยวกับการงานเข้ามาเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากๆ เดือนนี้จะมีคนมาจีบๆให้คุณไปทำงานนะคะ หรือว่ามีคนมาช่วยงานคุณ ยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยงามอสังเขาเรียกว่าของสะสมนะคะ อาหารการกิน อัญมณี เครื่องดื่ม หรืออะไรเกี่ยวกับ ของสวยงามอะ เครื่องประดับอะไรต่างๆ ดีมากเลยนะ เดือนนี้คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับการทำงาน เหมือนกับว่า ต่อให้คุณเจอสภาวะเรื่องส่วนตัวยังไงก็แล้วแต่ แต่เรื่องการงานคุณจะรู้สึกว่าสบายๆ เลือกได้ ใครที่ปรารถนาตามหางานหรือว่าตามหาสิ่งที่อยากจะได้อยู่ มันใกล้จะประสบความสำเร็จ มันใกล้จะเจอ มันใกล้จะได้แล้วนะคะ เนี่ยไพ่ของการที่แบบกะจะได้รับโอกาส สิ่งที่รอคอยกำลังจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นข่าวดี คุณต้องเปิด ใจรับนะ หยุดก้มหน้าได้แล้วนะคะ เปิดใจรับโอกาสดีๆกับการงานหรือว่าโอกาสใหม่ๆในชีวิตได้แล้วนะ ส่วนเรื่องของการเงินยังนิ่งอยู่นะคะ เรื่องของการเงินชาวราศีกันเดือนนี้นิ่งมากๆเลยค่ะ ถ้ายังมีค่าใช้จ่ายอะไรก็ยังมีค่าใช้จ่ายต่อไป แต่ดูว่ามันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้น ถ้ากังวลเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็แนะนำให้ไปนั่งสมาธิหรือว่าไปแบบพักผ่อนอย่าไปคิดอะไรเยอะนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเอาไปรักษาตัวเองหรือว่าจับจ่ายใช้สอยเงินเพื่อการพักผ่อน อาจจะไม่ใช่เป็นการเจ็บป่วย แต่ว่าคุณอาจจะไปซื้อที่นอนใหม่ ซื้อเตียงใหม่ ซื้อเครื่องอะไรที่อุปแบบ อำนวยความสะดวกให้ตัวเองอะให้ตัวเองได้พัก ซื้ออาหารผลิตภัณฑ์อะไรที่ตัวเองได้นอนหลับอะได้พักผ่อนได้รีลีสหรือว่าไปสถานที่ที่ทำให้คุณได้พักผ่อนจริงๆอะคุณแบบอยากจะปลดความเครียดความกังวลความเสียใจออกไป เพราะฉะนั้นการเงินอะมันจะนิ่งมากๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เห็นแบบ ติดขัดไหมเราคิดว่าไม่ติดขัดขนาดนั้น แต่ว่าคุณอาจจะจ่ายไปเพื่อการทำให้ตัวเองได้พักผ่อนและผ่อนคลายนะ อาจจะไปซื้อบริการบางอย่างที่ทำให้ตัวเองผ่อนคลาย เช่น อาจจะไปซื้อเครื่องนวดมานะคะ ไปร้านนวดแบบว่านวดแพทย์แผนไทย ไป ซื้อลำโพงมาฟังเพลงอะไรแบบนี้ให้สภาวะของคนที่อยากพักอ่ะ ไปซื้อของบางอย่างมาเพื่อตัวเองได้พัก หรือว่าทำให้ตัวเองผ่อนคลายความเครียดการคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ ความรักเป็นอย่างไร เรามีโอกาสสูงมากที่ชาวราศีกันบางส่วนที่เข้ามาดูอ่ะที่คุณทุกข์อาจจะทุกข์เพราะเรื่องความรัก บางคนนะสถานะไม่ชัดเจน บางคนไม่มั่นใจในความรักความสัมพันธ์ว่าจะไปยังไงต่อ บางคนมันเหมือนกับว่าเห็นภาพเป็นภาพลวงตา เหมือนจะใช่หรือไม่ใช่ เหมือนจะได้หรือไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ความรักมันเลยทำให้คนราศีกันย์รู้สึกหม่นๆในหัวใจนะ มันเป็นสภาวะของการที่มันมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึก มีผลต่อระดับฮอร์โมน มีผลต่อความคิดของคุณมากๆ เกี่ยวกับความรู้สึกความรัก อาจจะไม่ใช่ความรักที่เป็นเชิงชู้สาวอย่างเดียว แต่เป็นความรักที่เป็นความสัมพันธ์ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หรือแม้ความสัมพันธ์กับตัวเองอ่ะ คุณก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน คุณอาจจะเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนไม่ดี หรือแบบว่า เราไม่ชัดเจนในตัวเองอ่ะ มันถึงทำให้คุณรู้สึกเศร้าเสียใจ เสียดายที่ผ่านมา เราน่าจะทำแบบนั้น เราน่าจะทำแบบนี้อ่ะ มันให้ความรู้สึกแบบนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ ไพ่เดอะมูนออกมาบอกกับเราว่า จริงอยู่ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น แต่มันก็มีความพิเศษเกิดขึ้น บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องรู้มันหมดก็ได้นะคะ บางอย่างปล่อยให้มันเป็นความลับจักรวาลบ้าง แล้วก็ปล่อยให้คุณได้ลุ้นบ้าง อะไรที่มันเคลียร์หมดรู้หมดมันก็ไม่ตื่นเต้นนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ก็อยากให้ชาวราศีกันย์มองในแง่ดีคือว่าให้มันรู้สึกแบบนี้อยู่บ้าง แล้วเราก็พยายามเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้ได้ เราก็จะเจอเรื่องดีๆนะคะ เช่น เรื่องของ สุขภาพนะคะ เรื่องของ ความรัก บางคนที่เจอแบบสถานะไม่ชัดเจน คุณอาจจะได้รับคำตอบนะคะ ได้รับเมสเสจจากใครบางคน หรือว่าคนโสดที่แบบเศร้าๆอยู่คุณอาจจะไปเจอรักในโลกโซเชียล หรือว่าไปเป็น FC ใครบางคนนะคะน่ะ มีโลกโซเชียล มีโลกออนไลน์ มีการ message มีการ direct คุยกันนะคะ มีการเคลียร์ใจกัน มีการพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย บางคนนะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์ด้วย เรื่องของการงานการเงิน โชคลาภเป็นอย่างไร โชคลาภเนี่ยเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะคะ เป็นไพ่5ไม้นะ มันยังมีความรู้สึกไม่ชัดเจน แล้วก็ขัดแย้งกันอยู่นะคะ มันมีความแบบ ด้วยพลังงานของตัวคุณเองอ่ะ มันขึ้นด้วยเลข5แล้วจบด้วยเลข5 เป็นเลขของกลางๆอ่ะ ตอนนี้ใครที่ทำธุรกิจอ่ะ จะมีความรู้สึกว่ากังวลสับสนนะ เราเห็นภาวะแบบนั้นนะ หรือใครที่ทำงานส่วนตัวอะไรแบบนี้ จะรู้สึกว่าจะไปยังไงต่อ ทั้งๆที่สภาวะการงานของคุณดีอ่ะ แต่ตัวคุณเองอ่ะ ไม่ชัดเจนว่าจะต้องทำอย่างไร หรือว่า มีความขัดแย้งกับคนรอบข้าง คำพูดหรือเขามาพูดอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดี ทัศนคติอะไรไม่ตรงกัน คำพูดเขาทำให้คุณเสียโอกาสเสียใจอะไรประมาณนั้นที่เราเห็นนะคะ ทีนี้ไพ่ตอนจบของคุณเป็นไพ่ราชินีถือถ้วย เดือนนี้คุณจะห่วงใย มีความอ่อนโยนและเซนซิทีฟกับอารมณ์มากๆ แล้วอารมณ์เวลาแบบราศีกันย์อ่ะเป็นราศีที่นิ่งสงบ เป็นเหมือนกับ ฤาษีอ่ะ แต่พอเวลาเจอเรื่องที่มันเป็นธาตุน้ำมาเยอะๆอ่ะ มันมากระทบใจคุณอ่ะ ทำให้คุณรู้สึกดาวลงไปหรือว่าได้ดำดิ่งลงไปในตัวเอง ให้รู้สึกกลับมาห่วงตัวเอง กลับมารักตัวเอง ชาวราศีกันย์แนะนำแบบนี้ว่าเดือนนี้คุณควรจะดูแลสุขภาพร่างกายจิตใจตัวเองให้ดี ดื่มน้ำให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนให้ดีๆ อย่าไปคิดเยอะนะคะ แล้วก็ เปิดดนตรีผ่อนคลายทำให้ตัวเองสวยงาม เปลี่ยนการแต่งกายใหม่ อะไรแบบนี้จะดีมาก แล้วก็ผู้ใหญ่อะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังแบบ ดูแลคุณอยู่นะคะ ยังแบบเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่ แต่คุณมีภาวะของความกังวล ห่วงใยคิดมาก ในการของคิดมากอะไม่ใช่คิดแล้วทุกข์นะ แต่เป็นคิดแบบห่วงคนอื่นภาวะพะวงอาจจะเจอสถานการณ์ของปัจจุบันด้วยที่ทำให้คุณห่วงใครบางคน หรือว่ามีการสูญเสียบางคน สูญเสียนี่อาจจะไม่ได้พูดถึงชีวิต แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นกับคุณแล้ว คุณอาจจะคิดถึงเขาอะไรแบบนี้มีภาวะแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกันย์อาจจะต้อง ให้เวลาตัวเองได้พักบ้างนะคะ นอนให้พอแล้วก็เติมเต็มตัวเองในจุดที่ตัวเองขาดไปบ้างนะคะ เนี่ย ownership ออกมาบอกเลยว่าใครที่เป็นเจ้าของกิจการเดือนนี้คุณจะเจอบททดสอบสำคัญ ในการที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ใครที่ทำธุรกิจไปแล้วล้มแล้วเจ๊งแล้วทำไม่สำเร็จอะไรนะ เราอยากให้กำลังใจว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ หรือใครที่พลาดหวังเกี่ยวกับอะไรที่จะทำเพื่อตัวเองมา แล้วคุณไม่ได้ทำมัน มันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะกลับมาทำมันได้นะคะ ชาวราศีกันย์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของชีวิต เรื่องของความรักที่มันสูญเสียไปอ่ะ มันจะทำให้คุณกลับมาทบทวนและกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ ณ วันที่คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองจริงๆ คุณจะเป็นคนที่จัดการจัดสรรชีวิตได้เหมือนคนที่แบบสั่งชีวิตตัวเองได้อะคุณอาจจะไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ได้นู่นได้นี่ได้นั่นทุกอย่างอ่ะมันต้องชัดเจนในตัวคุณ คุณอยากได้อะไร คุณชอบอะไร คุณคิดสิ่งไหน คุณต้องชัดเจนในสิ่งนั้น ชาวราศีกันย์คุณมีเกณฑ์จะได้รับคำตอบนะคะ เนี่ย illusion มาพร้อมกับ The Moon อ่ะ ชีวิตของคุณอ่ะมันรู้สึกไม่ชัดเจนนะคะ มันรู้สึกหม่นๆ มันรู้สึกว่ามันมองอะไรไม่ชัด หรือบางทีคุณเชื่อ มีความเชื่อผิดๆกับบางเรื่อง แล้วคุณต้องกลับมานั่งทบทวน หลงผิดไปนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ให้อภัยตัวเองนะชาวราศีกันย์ แล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะแบบหลุดพ้นจากสภาวะแวดล้อมนี้ โดยการที่คุณเอาพลังทั้งหมดมาใส่ที่ตัวเอง มาดูแล มา take care ตัวเอง มาอ่อนโยนกับตัวเองนะคะ มาให้อภัยตัวเอง แล้วคุณก็อาจจะได้สิ่งที่คุณต้องการสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณจะผ่านช่วงที่มัน เหมือนหมอกในชีวิตไปได้แน่นอนนะคะ ก็พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ